สวัสดีครับ วันนี้คุณแม่ก็จะมาทำเมนูเป็นขนมไทยอีกแล้วนะครับ เมนูขนมไทย ขนมกล้วยครับคราวนี้ซึ่งมีวิธีทำแบบกล้วยๆสไตล์ของคุณแม่นะครับ ก่อนอื่นส่วนผสมเราก็มีนี่ฮะ เป็นกล้วยนะฮะเป็นกล้วยน้ำว้าสุกนะครับ จะได้หวานๆนะครับ ก็มี แป้งข้าวเจ้าครับ หนึ่งถ้วยนะครับ มีแป้งมันนะครับสักประมาณหนึ่งส่วนสี่ของถ้วยนะครับ มีนี่ครับเป็นกะทิ ทึนทึก นะครับ หั่นฝอยนี่ครับ แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายก็ประมาณหนึ่งถ้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเกลือครับ เกลือก็ใช้ประมาณสัก สักเท่าไหร่ดีครับแม่ เกลือ
ครึ่งช้อนชา
ครึ่งช้อนชานะครับ ก่อนอื่นเราก็เอา
นี่เขาเรียกมะพร้าวไม่ใช่กะทิ
อ๋อไม่ใช่มะพร้าวเนาะ เอ้ยไม่ใช่กะทิเนาะ มะพร้าว มะพร้าวทึนทึก พูดผิดนะครับ ก่อนอื่นเราก็เอานี่ครับ กล้วย มาหั่นหั่นงี้ก่อนนะฮะ จะได้เดี๋ยวเราจะต้องบี้ครับ บี้บดขยี้ให้แหลกลานครับ <laughs> ให้มัน บี้ไปเลยครับเนี่ยครับ บี้แล้วครับ บี้แล้วครับ นี่ครับ ก็บี้อย่างนี้นะครับ บี้นึกถึงหน้าคนไม่ชอบก็บี้มันบี้มันอย่างเงี้ยครับ ส่วนเมื่อกี้นะครับ อันนี้เมื่อกี้พูดผิดนิดนึง อันนี้มันคือ มะพร้าวนะครับ ส่วน กะทิก็เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็ใช้ประมาณหนึ่งกล่องเล็กนะครับกะทิ บี้ไปเรื่อยๆนะฮะให้แหลกนะครับ บดบี้บดบี้ไป
ถึงกับ
บี้เสร็จแล้วครับนี่ครับ ก็ให้เหลวๆนะฮะแต่ไม่ต้องถึงกับเละนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะผสมส่วนผสมอย่างอื่นลงไปนะครับ ก็เริ่มต้นที่ตัวแป้งก่อนเลยนะครับ แป้งข้าวเจ้านะครับ ใส่ไปทั้งหมดเลยครับ ก็ผสมกัน แป้งมันนะครับ มาก็น้ำตาลทรายนะครับหนึ่งถ้วยใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะพร้าวทึนทึกนะครับ ประมาณหนึ่งถ้วยเช่นกันครับ แล้วก็เป็นกะทินะครับ หนึ่งกล่องเล็กนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะครับ ก็ต่อไปก็เตรียมหยอดใส่แม่พิมพ์ถ้วยแบบนี้ได้เลยครับ เหมือนขนมถ้วยขนมเผือกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้พิมพ์เดียวกันนี่เลยครับ ครับ
เดี๋ยวค่อยเรียง ตรงนี้กัน
เสร็จแล้วนี่เราก็เตรียมซึ้งไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ซึ้งแล้วก็ ไปนึ่งซึ้งนะครับ นะครับ ก็หยอดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พอหยอดใส่แม่พิมพ์เสร็จก็เอามะพร้าวทึนทึกที่เราเตรียมไว้ มาโรยหน้าแบบนี้นะครับ ด้วยปริมาณที่ทำ สัดส่วนตามเมื่อกี้นี่น่าจะได้สักประมาณกี่ถ้วยแม่ ถึง สามสิบไหม น่าจะประมาณ นั้นได้นะครับ ก็ประมาณ สามสิบ ถ้วยนะครับ เดี๋ยวเราใส่มะพร้าวทึนทึกเสร็จก็วางบน ซึ้งแล้วก็ไปนึ่งได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวรอดูผลกันครับ โอ้ ผลลัพธ์มาแล้วครับ น่ากินมากครับผม เนี่ยนะฮะ คือหน้าตาของ ขนมกล้วยนะครับ ในสูตรง่ายๆของคุณแม่นะฮะ ลองเอาไปทำทานกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ